แปดธันวาวันเกิดประธานสหกรณ์เมืองอุทัยธานี วันนี้ประธานเข้ามากอดแม่เขาหันไว้หันไว้หันไว้
บนเตานะไม่เห็นไงนั่นแหละผัดนั่นนะทอดไข่เนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ได้แล้วมันต้องใช้กระทะนี้
ไข่
เมื่อกี้ใช้ล้างอันนี้หรือ
นี่ริมนี่นี่
มาตั้งนานไม่เสร็จ
ลูกริมนี่ มีเยอะจัดหรอกค่ะ
เอามา
วันเกิด พวกคุณเคยกอดแม่ไหม อาจจะไปลงเฟซบุ๊ก ไม่ใช่เอาไปเลี้ยง เหล้าปาร์ตี้ ต้องไปหาแม่ไปกินข้าวกับแม่
ย่ารับมีดใหญ่เลย
เสียงเข้าแล้วลูก หนูก็แพ้ไปที่นี่สิ
หน้ากำลังรับมีดอยู่
เก็บเก็บกระถินนั่นน่ะ
นี่ต้นนี้นี่